โอเคครับผม ส่งงานซ่อมสูบแรงดันสูงนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาสองตัวนะครับผม ก็คือตัวเกจใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็เกจมาสภาพนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะขนส่งหรือเปล่านะครับ แต่ก็แกะกล่องมาเจอแบบนี้นะครับ ก็ลอง test ใส่เกจเล็กดูนะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็เปลี่ยนชุด O-ring ชุดซ่อมทั้งหมดนะครับ นี่นะครับผมที่ของตัวเก่าในสูบนะครับ เปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับ แต่เกจเล็กตัวนี้นะครับ ของสูบตัวนี้นะครับ ลองถอดมาใส่ดูก็ใส่กันได้นะครับ ลอง test ได้นะครับผม แต่เกจมันละมันค้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็ม พี เอ นะครับผม ก็ขอ test สัก สามสิบ นะครับผม test หลังซ่อมครับ ก็ดัดแปลงนะครับ เพราะว่าเกจไม่มีนะครับ เกจตัวเดิมมันเสียหายนะครับ บิดเบี้ยวนะครับ ไม่น่าจะไม่ใช่งานใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมทำการ test นะครับผม test หลังซ่อม สามสิบ เอ็ม พี เอ ครับผม เหมือนเดิมครับ อุดปลายสายนะครับ นี่นะครับโอเคครับ ตัวนี้ก็ค้างอยู่ที่ สิบ นะครับผมโอเคนะครับ หยุดที่ สามสิบ เอ็ม พี เอ นะครับผม ปล่อยลมนะครับ นี่ครับ เกจค้างอยู่ สิบ เอ็ม พี เอ นะครับผม โอเคครับ ส่งงานซ่อมครับ